ออมโดนแล้วนะครับ โอ้ แต่ยังมองไม่เห็นตัวปลานะครับ
มันไม่ไปไหนนะมันอยู่ตรงเนี้ยนะ
นี่นะครับที่ปล่อยปลาอยู่ตรงนู้นนะครับ นั่นนะครับ ตรงนู้นนะครับ
โอ้ยไซส์นี้ ขอกลับบ้านเลย <laughs> น่าจะตัวใหญ่
นี่น่าจะโดนไซส์ใหญ่นะครับไม่เข้า
ได้ไซส์สองได้ โอ้ได้ไซส์สอง
นั่นนะครับ
เห็นปะ
เห็นไหมครับน้ายืนบังอยู่เห็นน้าเลยครับเต็มเต็ม นี่นะครับ โอ้แรงดีนะครับแรงดี
เฮ้ย โอ้ไซส์นี้สวย ไซส์นี้ขอเด้อ เอากลับไปครับ
นี่นะครับ
โอ้ตัวนี้น่าจะไซส์สองได้ครับ ไซส์สวยนะครับ
ผมซูมเข้าให้ดูนะ
ไม่ต้องซูม มันกินปลายางแซดแมนเหมือนเดิมนะครับ
นี่นะครับ
ไม่ต้องไป test ที่อื่นแล้ว
โอเคนะครับ